แบบสนใจจะมาร่วมทางกับคนแก่ไหมครับแบบ อีกไม่กี่เดือนก็เอ้ยเอ้ยเอ้ย
จึ้งนะจึ้งนะ
ดาวไหม
โดนหัวแล้วแต่มันไม่ตายอ่ะ
ดาวไหมพี่ดาวยัง
ดาวยังคะเพราะว่ามัน
ดาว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 อีกหนึ่ง
จะเกิดแล้วอ่ะ
อีกตัวเหลือตัวหนึ่งแอนเจ็บ
ไม่มีปืนไอ้นี่หรอพี่
พี่โม
กูเจ็บ
เอ้ย
แอนยิงมัน ปัญญาก่อนแป๊บนึง
ไม่ไหนวะ
มันอยู่ในบ้านอ่ะ
ไม่พี่มันลงข้างล่างแล้ว
ใช่เหรอเฮ้ยซ้ายซ้ายมีคนซ้ายมาแอนระวัง
ตรงไหนไม่รู้อะพี่ กระโดด
ทำไมอ่ะ
ก็มาดิ
ก็มาดิ
มาดิ ตึงมากอ่ะกามทงกามทองไม่ได้ตึงนะสโคปสี่แล้วพี่อยู่เถียงน้อยคอยรัก
จึ้งเหรอ มันมีตัวนี้ตัวหนึ่งตัวยิงตะไนอ่ะ
อยู่ไหน
ไม่เมื่อกี้ เนี้ยมันกระโดดลงไปแล้วมันไปไหน
นี่ไงมันมีตัวยิงตะไนตัวหนึ่ง
จะตายพี่จะตายจะตาย โดดโดดลงแล้วพี่โดดลงแล้วโดดลงโดดลงเข้าบ้านไปหาพี่อ่ะจะตายจะตายใจจะขาดแล้วใจจะขาดแล้วพี่พี่ชั้นล่างพี่
ขึ้นบนแล้วขึ้นบนแล้ว
หายใจพะงาบพะงาบแล้วพี่ มันหายใจพะงาบพะงาบแล้ว ผมไม่มีปืนไอเนี่ยผม ตายพี่จะตายจะตายร้อยร้อยกว่าพี่ร้อยกว่า
กูจะตายกูจะตาย
มัน หาตัวมัน
ร้อยกว่าร้อยกว่าร้อยกว่า ชั้นบนพี่ชั้นบน สวย ตายยังพี่
ยัง
ยัง เขายังไม่ได้ยิงเลยตายยังไง
ขึ้นเลย
มา ไหนอ่ะพี่อยู่ไหนอ่ะ
ทำไมอ่ะมาอ่ะมาดิ
มาดิมาดิ
ก็
สัตว์
ไป
มาดิค่ะ
ลูกซองลูกซองอ่ะให้ไป ยังไงล่ะ ขาไล่ยิงลูกซองอ่ะมันตึงเกิน
<laughs> ไอตัวนั้นตายป่ะแอน
เราไม่อยาก ครับน้องๆไอ้พวกตึงๆนี่ตายก่อนอย่างนี้ก็ไม่เอานะครับน้อง
นี่ยังไง <laughs> ขิงซะอีก
อุ้ย
ลูกตองเวล7เหรอครับลูกตองไหนเวล7วะ
ๆเจอคาไหมครับ
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนนะไปเอามันสิ
ส่งพันดาวอีกแล้วโอ้ยส่งพันดาวขอบคุณนะครับโอ้เดชพันดาว สุดยอด
เนี่ย
เขาท
คาไหมครับ
อะไรนะ
เจอคาไหมครับ
ลูกตองไหนอ๋อลูกตองเมื่อกี้เหรอลูกตองเมื่อกี้ไม่ได้7ครับผมลูกตองเมื่อกี้พี่ได้เวล6พี่ไม่ได้อัพ7ครับพี่เปลืองเพชร
ปลาเหรอ ไม่รู้ ปลา
ำอยู่กับพี่เบอร์หนึ่งอ่ะมีจีก็แล้ว
เฮ้ย เฮ้ยมีคนโดด
อยู่กับ พี่
มันชุบมามันชุบมามันชุบมาแต่มันตาย
แต่ยังคะ เมื่อกี้อยู่กับพี่เบอร์หนึ่งในคลองพวงใช่ไหม
แค้นเหรอครับฮัลโหล
เห็น
บ้า ฮะ พูดว่าอะไรนะ
ทองควงอยู่นั่นน่ะเอามายัง
เฮ้ยแอนโดนยิงมั้น่ะ นั่นไง
โอ้สองตัวสามตัวเลยพี่
มันมาเอาคืนนะดิตีนั้นน่ะ
อยู่ไหน
ใช่
อยู่ตรงไหนอ่ะ
นี่ไง
นั้นใช่ค่ะ
ใจสลาย 90ไปดิ
เหลือตัวหนึ่งตรงบ้านนั้น
หลังเรือหลังเรือเจ็บ
ศพแอนน่ะมีเหรียญอยู่
กำลังวิ่งไปแป๊บนึง
น่ะน่ะ
เห็นแล้ว
เน็ตแอนปิง
เห็นอยู่เห็นอยู่
เน็ตแอนมันปิงอ่ะ
อยู่ในห้องน้ำหรือเปล่า
มันมีสองตัวมันมีอีกตัวหนึ่งมันอยู่ไหนวะ คือแบบตัวหนึ่งเข้าตัวหนึ่งเข้าอีกอ่ะ
mark จุด mark จุดเห็นป่ะ ลวงป่ะ
ดาวพี่ห้องน้ำดาว ห้องน้ำดาวซ้ำได้ ผมไม่มีปืนชาร์จเลยถ้าผมจะวิ่งเข้าไปนั่น
วู้ฮู้ เฮ้ยมันเหมือนเห็นคนอยู่บ้านเขียวอ่ะบ้านเขียวตัวหนึ่ง ล้ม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 
เนี่ยอยู่ตรงพี่
หลังเรือหลังเรือ
อยู่ตรง ผมเนี่ย
ระวังค่ะ
ในบ้านในบ้านในบ้านยิงไม่ได้ ไม่ถนัดไม่ถนัด จึงนี่อ้าวออส หวยแล้วงานเข้ากูแล้วอย่างงี้
ไม่เหลือเลยน่าจะเหลือตัวเดียว เอาดิเอาดิมันปืนแตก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  แรงนะพี่
มันปืน P90 น่ะ
ดาวอ่ะ
สวยพี่
ตี้
สวย
ดิเข้ามาดิ มาดิ อยู่ศพผมน่าจะมีเหรียญพี่
อะไรยังไม่ได้พูดอะไรเลย
<laughs>
โอ้เป็นอะไรมากเลย
ผมส่งให้แล้ว
แล้ว
เฮ้ยมีคนลงมามีคนลงมาแล้ว
แฟน
ลูกกระสุนในดาบอยู่ตรงโน้นค่ะ
พอแล้วครับ
ไม่ตาย
อยากได้แค่เธอคนเดียวอะครับอยากได้แค่เธอคนเดียวอะครับ
มาเอาที่บ้านสิคะ
เอ็ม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 เออสนใจเกมก่อนฮัลโหลเพื่อน
ผมฝาก
รถมา
โดนไป110กว่า เอา เหลือไอ้พวกขาว
เฮ้ยมาชุบหน่อยเบอร์หนึ่งออส
ไปแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ยมันยิงโดนกูได้ไงวะ
เจ็บแล้วแต่มันไม่ตายมันสวยดีมาก
อ๋อจะบังดิ
มันตายแล้ว
อ้าวมันตายแล้วเหรอโธ่กูยิงเลย
เอาพี่ ไอ้วอผมหมด
มาเอาที่พี่นี่
เธอไอ้วอเธอหมดยังเราได้กับพี่แล้ว
ทุย เอากู ง่วงแล้วง่วงแล้วไปนอนครับโอม
เขาว่า
ไอ้วอ
นี่แอบ
ไอ้วอเหลือสามลูก
เธอไม่ตั้งไอ้วอเธอวิ่งไปโง่ๆอย่างนั้นน่ะ พี่รู้ข้างหน้าผม
แป๊บหนึ่ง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 
อยู่ต้น
ไม่ก็คือแบบมันตั้งไอ้วอไม่ติดอ่ะเออ วิ่งไปก็ตายให้มัน
เฮ้ย ใครยิงตาไหนวะข้างหลัง ออส
ดาว
อ่ะ
มาวัดกับผมทนายของพี่เหรอวะ
โหดจังอ่ะ
เหลือที่นึงค่ะ
ที่รักที่รักเราตึงว่า
อืม พันยาก่อนเถอะ
ค่ะ
บ้านเนี่ยบ้านเล็กๆเนี่ย ข้างหน้าผมเนี่ยนั่นเนี่ย หัวแตกนะ หัวแตกแล้วพี่บุ๊ทเอาดิอย่าให้มันชุบกัน พี่บุ๊ทมันชุบ
มึงให้มันทำไงอ่ะมึงให้กูทำยังไง
พี่บุ๊ทลงดิ บุ๊ทใจร้ายมาดูดิ มาดูดิดูดิ
นี่อัดมันอยู่ข้างใน
ดูดิ
เดี๋ยวตัวหนึ่ง อยู่ข้างในหรือเปล่าวะ
มีสองตัวอยู่ข้างในนี่
ไม่รู้ยิงว่าระเบิด
อะไร
เอาเลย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 สุดท้าย ลุยโลด
ไหนมันอยู่ไหน
ข้างล่างไง
นี่
อ้าวแอร์ล้มเข้าดิ เข้าโลดเอาละครับจับตาดูนะครับจังหวะนี้ครับไอวอลตั้งไปลอย
ดูดิ ดูดิ
ออกขวา มันไปขวาหรือเปล่าอยู่ไหนวะ ตี เป็นไงอ่ะสุดยอดก็โดด
เก่งมากเลยเธอเก่งมาก
ไม่ได้ตึงอะเบอร์หนึ่ง ผมนอนก่อนนะโอเคครับฝันดีผีหลอกครับ
ช่วงนี้ต้องนอนดึก